นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหน่อยนะคะ ครูหน่อยจะพาเด็กๆไปรับชมรับฟังนิทานกันค่ะ เช่นเคยนะคะ เรามีกฎกติการ่วมกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนิทานใช่ไหมคะ ข้อที่สองเลยนะคะ เด็กๆต้องไม่ส่งเสียงดังนะคะ และที่สำคัญค่ะ ข้อที่สามค่ะ เด็กๆอย่าลืมคติสอนใจข้อคิดดีๆนำไปปรับใช้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกๆวันเขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าที่เนินเขา และเขาก็จะรอจนกว่าฝูงแกะจะกินหญ้าเสร็จ เขาทำแบบนี้ทุกๆวันเพื่อป้องกันฝูงแกะไม่ให้ถูกหมาป่ากิน วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งมองแกะและผืนป่าอันเงียบสงบ พร้อมทั้งครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดี หากเจอหมาป่า เขาพลันคิดถึงเหตุการณ์ที่จะสร้างความสนุกให้ตัวเองได้แผนการหนึ่ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที หมาป่ามากินแกะของฉัน
เมื่อชาวบ้านได้ยินก็ตกใจ และหยิบจอบ ไม้ เสียม ที่อยู่ใกล้มือ แล้ววิ่งตามเสียงเด็กไปที่เนินเขา
อ้าวไหนไหนแล้วหมาป่าอยู่ตรงไหนฮึไหนไหน
อยู่ไหนล่ะ หมาป่าน่ะ
ก็ลุงลุงนะนะมาช้าขนาดนี้ หมาป่าก็วิ่งหนีไปหมดแล้วสิ
เด็กคนนี้โกหกใช่ไหมเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิไม่เห็นจะมีสักตัวหนึ่งไม่น่ารักเลยนะเราเนี่ย
วันต่อมาเด็กเลี้ยงแกะก็ได้พาฝูงแกะไปกินหญ้าอีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากที่เดิมมากนัก และเด็กเลี้ยงแกะก็ได้คิดแผนการสนุกขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของฉันอีกแล้ว ช่วยด้วย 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 มันจะกินแกะหมดแล้ว ช่วยด้วย
เมื่อชาวนาได้ยินเสียงเด็กเลี้ยงแกะตะโกน ต่างก็วิ่งเข้ามาช่วย
เอ้าไหนไหนไหนละหมาป่าไหนไหนฮะ ฮะ
เอาอีกแล้วนะเจ้าเด็กน้อย ช่างไม่น่ารักเลย เนี่ยโกหกเป็นนิสัยแล้วนะ ต่อไปข้าจะไม่มาช่วยเจ้าอีกแล้ว
เออปล่อยให้มันกินให้หมดตายไปเลยเด็กอะไรเนี่ยไม่น่ารัก
ไปเถอะกลับไปไม่ต้องเชื่อเขาอีกแล้ว พวกเรา
ไปไปไป
ก่อนนะนะมาช้านี่นา ทีหลังมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ ฮ่า บายบายนะนะลุงลุง
ต่อมาเด็กเลี้ยงแกะก็ได้นำฝูงแกะมากินหญ้า เหมือนทุกๆวัน ทันใดนั้นหมาป่า ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา กินแกะฝูงนั้นทันที
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะของฉันแล้วช่วยด้วย
ในที่สุด หมาป่าก็ได้มากินแกะฝูงนั้นจนหมด โดยที่ไม่มีชาวบ้านวิ่งเข้ามาช่วยเลย
ฉันไม่น่าโกหกเลยทำให้หมาป่ามากินแกะของฉันหมดเลยต่อไปนี้ฉันจะไม่โกหกอีกแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อถือคนโกหกในยามที่เขาพูดความจริง
สนุกกันไหมคะเด็กๆวันนี้ ถ้าเด็กๆสนุกสนานนะคะ อย่าลืมติดตามชมนิทานในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ครูหน่อยขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย